สวัสดีครับ ผมตุลนะครับจากช่อง Tarot with Tul ช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมถุนนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะครับผมสวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตาม 10,000 กว่า subscribe แล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวเดือนหน้านะครับผมจะมีการจัดกิจกรรมนะครับผมแจกของรางวัลใหญ่นะครับผมจะเป็นอันนี้นะครับสีส้มนะครับผมก็จะเป็นลิปสติกนะครับผมยี่ห้อ Hermes ของแท้นะครับผมอาจจะเป็นของสำหรับสุภาพสตรีนะครับผมถ้าสุภาพบุรุษได้ท่านใดได้ไปก็อาจจะเอาไปฝากคนรักหรืออาจจะไปฝากญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงได้นะครับผมเพราะอันนี้ก็ถือว่ามีมูลค่าพอสมควรเหมือนกันนะครับจะมีทั้งหมด2รางวัลนะครับผมส่วนกิจกรรมจะจัดแจกวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในรายการนะครับผมแล้วก็จะจัดกิจกรรมในช่องทางแฟนเพจของผมนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามแฟนเพจเนี่ยก็ฝากกันด้วยนะครับลงลิงก์เอาไว้นะครับในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมส่วนกิจกรรมรายสัปดาห์นะครับผมดูดวงฟรีคนละ1คำถามในการไลฟ์สดในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมก็ยังมีเช่นเดิมนะครับวันเสาร์ 6 โมงเย็นนะครับใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับการงานการเงินและความรักนะครับใครที่อยากจะเข้าไปดูในช่วงไหนก็กดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมแต่ถ้าหากว่าอยากให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีเมถุนนะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับผมขอดวงการงาน ของชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับของชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ดวงการงานของชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนนะครับผมในช่วงปลายเดือนเมษายนก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับผมค่อนข้างจะมีปัญหาหนักอกหนักใจเข้ามาปัญหาค่อนข้างจะมารุมเร้ากับชาวราศีเมถุนหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าหน้าที่การงานใหม่ๆที่คุณได้รับมอบหมายมานั่นแหละครับผมที่คุณได้รับมอบหมายมาแล้วเหมือนกับว่าจะเป็นหน้าที่การงานที่คุณไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่นะผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยลูกค้าอาจจะ มีงานใหม่มาให้คุณ ซึ่งเป็นงานที่คุณไม่ค่อยจะถนัดหรือเป็นงานที่จะสร้างปัญหาให้คุณหนักหนาสาหัสพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเหมือนว่าคุณเนี่ยไม่รู้เลยนะครับผมว่าจะจัดการมันยังไงนะค่อนข้างจะมีปัญหารุมเร้าชาวราศีเมถุนหนักหนาสาหัสมากพอสมควรเหมือนกันนะครับและปัญหาเนี่ยมันอาจจะมาจากสิ่งใหม่ๆที่คุณได้รับมาแล้วผมไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานใหม่ๆถ้าคุณทำงานประจำนะครับผมหรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอาจจะเป็นจ็อบใหม่ๆที่ลูกค้าคุณหยิบยื่นข้อเสนอมาให้นะผมมาแรกๆเหมือนจะดีนะผมเหมือนจะดีเหมือนจะมาแบบโอ้โหทำให้คุณแบบว่าสามารถจะโฟล์ธุรกิจแต่พอเข้าไปทำจริงๆเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ค่อยจะดีเท่าที่คิดนะครับผมปัญหาอะไรต่างๆค่อนข้างจะมาเยอะแยะมากมายลุมคุณอยู่คนเดียวนะผมทำให้คุณไม่รู้จะเอายังไงไม่รู้จะทางออกในการแก้ไขปัญหาเลยนะครับผมอาจจะการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่จะสร้างปัญหาให้ชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็ความวิตกกังวลเนี่ยน่าจะยังคงอยู่นะเพียงแต่ว่าคุณจะเริ่มเห็นช่องทางในการแก้ปัญหาได้ดีมากขึ้นนะครับผมคุณจะเริ่มที่จะชินกับมันนะในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมหลังจากที่ปลายเดือนเมษายนเนี่ยค่อนข้างจะหนักเลยนะจะเป็นช่วงที่เหมือนกับอะไรต่างๆเนี่ยจะเข้ามาลุมคุณหนักพอสมควรนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ถนัดในสิ่งที่คุณไปรับมาหรือแม้กระทั่งว่าเรื่องปัญหาจากอะไรต่างๆที่คุณไม่คาดคิดก็ตามนะผมเลยสร้างความหนักอกหนักใจให้ชาวราศีเมถุนพอสมควรในบางคนเนี่ยถึงกับขั้นเครียดเลยนะเครียดแบบว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะครับผมในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมความวิตกกังวลความเครียดยังคงอยู่นะเพียงแต่ว่าอะไรต่างๆเริ่มจะคลี่คลายแล้วคุณจะเริ่มเห็นช่องทางหรือจะเริ่มที่จะโฟล์กับกิจการการงานของคุณไปได้นะผมมันจะมาเป็นหนึ่งเหรียญเลยแปลว่าคุณจะเริ่มต้นที่จะจับทางถูกนะครับผมว่าเฮ้ยคุณจะเคลียร์กับอะไรต่างๆที่คุณไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะจัดการยังไงหรืออะไรแบบไหนนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมจะเริ่มเข้าที่เข้าทางประมาณสักต้นเดือนพฤษภาคมหลังจากที่คุณเหมือนโดนปิดหูปิดตาไม่รู้อะไรต่างๆมารุมคุณนะครับผมทำให้ค่อนข้างจะเครียดความทำให้คุณค่อนข้างจะวิตกกังวลแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ดีมากขึ้นและคุณจะมองเห็นช่องทางในการแก้ไขปัญหาได้ดีมากขึ้นแล้วพอเข้าสู่ในเดือนพฤษภาคมนะครับผมประมาณกลางๆเดือนเลยนะมีเกณฑ์จะเฉลิมฉลองนะผมสิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่อะไรต่างๆเนี่ยจะคลี่คลายเป็นทิศทางที่ดีนะผมจะคลี่คลายเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็เพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆก็จะร่วมเฉลิมฉลองกับคุณในความสำเร็จของคุณนะครับผมที่คุณจะเริ่มที่จะชินไม่ว่าจะชินกับงานใหม่ๆจ็อบใหม่ๆหรือหน้าที่ตำแหน่งใหม่ๆที่คุณได้รับมอบหมายมาก็ตามนะครับผมคุณก็จะเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางได้มากขึ้นแล้วก็เริ่มจะมองเห็นช่องทางในการประสบความสำเร็จและพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะลื่นไหลไปได้อย่างดีนะผมมีเกณฑ์จะเฉลิมฉลองรออยู่นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะต้องผ่านในช่วงของปลายเดือนเมษายนไปหน่อยนะผมเพราะช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่คุณเจอปัญหาหรือว่าเจออะไรต่างๆมาหนักสุดแล้วนะผมแต่พอคุณผ่านมันไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะลื่นไหลและคุณจะมองเห็นทางออกและสุดท้ายแล้วคุณจะได้เฉลิมฉลองในท้ายสุดนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมมาดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ เพราะความซื่อสัตย์ของคุณนะครับผมเพราะความซื่อสัตย์ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับผมจะทำให้คุณได้รับการตอบแทนอย่างเป็นธรรมนะครับผมจะอย่างที่บอกแล้วมีเกณฑ์จะเฉลิมฉลองและการความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยจะรอคอยชาวราศีเมถุนอยู่ด้วยนะครับผมและคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคุณจะยังไงครับเหมือนกับคุณทุ่มเทเท่าไหร่และคุณก็สำเร็จมันนั่นแหละครับผมคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณมาได้ถูกทางนะผมแล้วก็มีความเป็นธรรมรอชาวราศีเมถุนอยู่นะครับผมเป็น justice นะครับผมแปลว่าการตัดสินอย่างเที่ยงธรรมเนี่ยรอคอยชาวราศีเมถุนอยู่นะครับผมแล้วก็ความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยก็รอคอยคุณด้วยเช่นกันนะครับผมหลังจากที่คุณอาจจะปั่นป่วนมาพอสมควรเลยนะปั่นป่วนว่าไม่รู้จะเอายังไงแต่ว่าเป็นเพราะความพยายามของคุณนะครับผมคุณพยายามที่จะวิ่งไปทางซ้ายทีวิ่งไปทางขวาทีแบบหัวหมุนแทบจะไม่หยุดเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนในการจัดการแก้ไขปัญหาและสิ่งนี้นะผมทำให้คุณประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานของคุณได้นะผมทำให้การงานของคุณเนี่ยเริ่มมองเห็นทิศทางไปในอนาคตได้ดีมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมและคุณก็จะรู้สึกว่ามันจะมีความตอบแทนอย่างเป็นธรรมมาสู่คุณด้วยนะครับผมแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากความที่พยายามสู้ไม่ถอยของคุณแล้วก็การที่แบบวิ่งเดี๋ยวไปซ้ายทีเดี๋ยวไปขวาทีหัวหมุนไม่หยุดของคุณนั่นแหละครับผมทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จไปได้แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำมาเนี่ยไม่เหนื่อยเปล่านะผมการตัดสินอย่างเป็นธรรมเนี่ยก็เหมือนว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมีคนเห็นค่าแล้วก็คุณทำไม่เสียแรงเปล่านะผมคุณจะสำเร็จอย่างดีงามนะครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากความซื่อสัตย์แล้วก็มีวินัยของคุณแล้วก็ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคของชาวราศีเมถุนซะด้วยนะครับผมทำให้ความสำเร็จหรือว่าการเฉลิมฉลองรอชาวราศีเมถุนอยู่แน่นอนในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับการงานของคุณนะครับผม ก็บางทีเราไปเจออะไรที่เราไม่ชินหรืออะไรต่างๆมาก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะปรับจูนนะครับผมอาจจะมันเลยเป็น2เหรียญนะคุณอาจจะต้องวิ่งหัวหมุนเดี๋ยวไปซ้ายทีเดี๋ยวไปขวาทีเดี๋ยวหาคนนู้นทีเดี๋ยวหาคนนี้ทีนะผมแต่สุดท้ายแล้วคุณจะสำเร็จมันได้อย่างดีงามในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมต่อไปนะครับผมมาดูดวงการเงินของชาวราศีเมถุนกันบ้างดีกว่านะครับผมการงานของคุณก็จัดว่าใช้ได้นะผมถึงจะมีปัญหาอุปสรรคแต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมมาดูการเงินของชาวราศีเมถุนกันบ้างดีกว่านะครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงนะครับขอดวงการเงินของชาวราศีเมถุนนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผม ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนนี่ปั่นป่วนพอๆกับการงานเลยนะครับในช่วงปลายเดือนเมษาก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับผมคุณจะเจอกับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเสียเงินโดยใช่เหตุหรือในบางทีเนี่ยอาจจะไปยุ่งกับอะไรสีเทาๆหรืออะไรที่มันไปอยู่มันเป็นเหมือนคล้ายๆนอกกฎหมายหรือแม้กระทั่งโดนคนเล่นไม่ซื่อกับคุณนะครับผมในบางคนอาจจะโดนเกี่ยวกับเรื่องของบางทียืมเงินไม่คืนหรือว่าโดนคนที่มาทำอะไรให้คุณเสียเงินมาชักชวนทำอะไรที่มันไม่ค่อยจะเป็นอะไรครับไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่หรือในบางคนเนี่ยอาจจะพูดง่ายๆเลยอาจจะโดนคนโกงเรื่องเงินเลยก็เป็นไปได้เพราะไพ่ของคุณเนี่ยมี5ไม้เท้า ขึ้นมาคู่กับ7ดาบนะผม7ดาบนี่หมายถึงการทำอะไรไม่ถูกต้อง5ไม้เท้าหมายถึงการชุลมุนวุ่นวายนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีใครบางคนเนี่ยมาทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องและทำให้คุณมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของทางการเงินแบบหนักหนาสาหัสแล้วก็ปั่นป่วนมากพอสมควรเลยนะผมว่าเป็นไปได้สูงมากที่อาจจะไปโดนแบบว่าประมาณคนยืมเงินนะครับผมแล้วก็ไม่คืนคุณหรือแม้กระทั่งคนโกงคุณนะครับผมชวนคุณไปทำอะไรบางอย่างแล้วก็บิดผิวคุณซะอย่างนั้นนะครับผมและบางทีมันอาจจะเป็นผลกระทบมาจากเรื่องของการงานถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวจะยิ่งชัดนะครับผมเพราะว่าการงานของคุณเนี่ยเจอปัญหานะเจอปัญหาเข้ามารุมเร้าแล้วปัญหาเนี่ยอาจจะกระทบชิ่งมาถึงการเงินนะครับผมอาจจะโดนสั่งออเดอร์แล้วโดนยกเลิกออเดอร์หรืออาจจะสั่งเจ้าคุณอยู่ดีเปลี่ยนไปสั่งเจ้าอื่นเล่นไม่ซื่อกับคุณเล่นตุกติกกับคุณนะครับผมทำให้คุณเกิดปัญหานะครับผมแล้วก็เกิดปัญหาพอมันนานๆมาปุ๊บก็เลยกระทบชิ่งมาถึงการเงินก็เป็นไปได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ยมีเกณฑ์สูงมากๆนะผมที่คุณจะมีปัญหาจากคนที่เล่นไม่ซื่อกับคุณและทำให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงปลายเดือนเมษาก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภานะครับผมแล้วก็ในเดือนพฤษภานะประมาณต้นเดือนจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเงินเกี่ยวข้องกับอนาคตและเป็นสิ่งที่คุณค่อนข้างจะรอคอยค่อนข้างจะมีความคาดหวังกับมันมากพอสมควรนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นการตัดสินใจในเรื่องของการอาจจะไปกู้ยืมหรืออะไรต่างๆมาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่านะผมหรืออาจจะเป็นการตัดสินใจที่ว่าเฮ้ยจะเอายังไงกับคนที่มาโกงคุณดีนะผมอาจจะมีการตัดสินใจซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะมีความหวังนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะผมค่อนข้างจะมีความหวังว่าเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเคลียร์ไปได้นะผมในเดือนพฤษภาคมนี้นะผมอาจจะมีการตัดสินใจแล้วก็เป็นการตัดสินใจเพื่อแบบว่าเพื่อสร้างความหวังให้คุณในอนาคตในต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะผมว่าคุณจะเอายังไงกับการจัดการในครั้งนี้ดีนะผมแต่สุดท้ายแล้วนะผมประมาณสักกลางๆเดือนเนี่ยปัญหาและอุปสรรคอะไรต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายไปนะผมว่าเป็นหนึ่งดาบหมายถึงการฝ่าฟันกับอุปสรรคนะอาจจะมีปัญหาทางการเงินเข้ามาหนักหนาสาหัสแต่ปัญหาเนี่ยน่าจะเกิดจากคนที่ทำให้คุณนะครับผมจากการที่เล่นตุกติกจากการเล่นไม่ซื่อของไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าหรือเป็นคนในองค์กรของคุณก็ตามนะผมทำให้ค่อนข้างจะมีปัญหาที่เรื้อรังมากพอสมควรแต่ว่ามันจะค่อยๆคลี่คลายไปได้หรือคุณจะผ่านอุปสรรคไปได้จริงๆต้องผ่านต้นเดือนไปก่อนเข้าสู่กลางเดือนทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้มากขึ้นนะครับผมไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในการจัดการในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าเดือนพฤษภาคมนี้การเงินของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีเมถุน ในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผมโหทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าทางได้ดีมากขึ้นนะปัญหาและอุปสรรคจะหมดไปนะผมแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือคุณหรือเปล่านะผมหรืออาจจะเป็นไปถึงขั้นว่าอาจจะมีเรื่องมีราวถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลแต่สุดท้ายแล้วคุณจะโดนตัดสินอย่างเป็นธรรมแล้วก็จะได้รับชัยชนะซะด้วยนะผมเพราะว่าจะมี Emperor ขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงไพ่ของผู้หลักผู้ใหญ่หรือหมายถึงความมั่นคงทางการเงินนะครับผมความมั่นคงความอ่อนโยนแล้วก็การประสบความสำเร็จทางการเงินจะเข้ามาสู่คุณนะครับผมตีความได้ว่าปัญหาและอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและจะเข้าทางคุณหมดนะครับผมและคุณจะมีการเงินที่แข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้สูงนะที่คนที่มา ทำอะไรที่ตุกติกหรือเล่นไม่ซื่อกับคุณเนี่ยเขาจะโดนจัดการนะผมศัตรูจะพ่ายแพ้แล้วก็จะทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมามั่นคงทางการเงินขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากการตัดสินใจที่ฉับไวของคุณด้วยนะครับผมไม่ว่าจะตัดสินใจในเรื่องอะไรก็ตามนะผมจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับมาเข้าทางชาวราศีเมถุนได้ในช่วงกลางเดือนพฤษภานะผมทั้งการงานและการเงินคุณไปในทิศทางเดียวกันเลยนะค่อนข้างจะมีเรื่องปั่นป่วนแล้วก็ปวดหัวในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมแต่พอผ่านมันไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเข้าที่แล้วก็คุณจะกลับมามีเสถียรภาพที่ดีอีกครั้งหนึ่งทั้งการงานและการเงินสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผม ก็ความสำเร็จรอคุณอยู่นะครับผมแต่ปัญหาเนี่ยดูแล้วไม่ได้เกิดมาจากชาวราศีเมถุนเลยนะครับผมยังไงก็ขอให้เอาใจช่วยนะครับขอให้คุณผ่านมันไปได้โดยไวด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนกันบ้างดีกว่านะครับผมทั้งคนมีคู่และคนโสดนะครับว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับขอดวงความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับทั้งคนมีคู่และคนโสดนะครับ ขอดวงความรักนะครับของชาวราศีเมถุนนะครับ สำหรับดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนเนี่ยถามว่าคุณมีปัญหาอะไรกันไหมมันก็มีปัญหากันบ้างเล็กน้อยประปรายแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักนะผมมีปัญหามีการทะเลาะกันบ้างงองแงงกันบ้างจุกจิกกันบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าดวงการงานการเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ยน่าจะเจอมาหนักพอสมควรนะครับผมทำให้มันอาจจะกระทบชิ่งมาถึงเรื่องความรักนะแต่ว่าไม่ได้แบบถึงขั้นที่แบบทะเลาะกันมีปากมีเสียงอะไรกันรุนแรงนะสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในราศีเมถุนนะจะเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจเรื่องของการใช้อารมณ์กันไม่ยอมกันมากกว่านะผมแต่คุณก็จะมีท่าทีของการที่สงบและปล่อยวางช่างมันเถอะไม่อยากทะเลาะช่วงนี้เครียดนะผมช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนี่ค่อนข้างจะเครียดกับเรื่องการงานการเงินหนักหนาสาหัสพอสมควรนะผมทำให้ความรักเนี่ยคุณค่อนข้างจะปล่อยวางนะผมค่อนข้างจะปล่อยวางพอมีเรื่องอะไรทะเลาะอะไรนิดนึงก็ช่างมันเถอะตอนนี้เหนื่อยแล้วนะผมเหนื่อยแล้วอยากพักนะผมอยากพักอยากที่จะแบบว่า ฟรีๆชิลๆกันบ้างนะผมไม่อยากจะให้ความรักเนี่ยมาเป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจคุณอีกเรื่องนึงนะครับผมเพราะว่าชาวราศีเมถุนอย่างที่บอกนะอย่างที่ดูให้การงานการเงินในช่วงปลายเดือนเนี่ยปลายเดือนเมษายนเนี่ยน่าจะหนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับผมความรักคุณก็เลยมีท่าทีของการที่ปล่อยวางนะผมอยู่คนละมุมดีกว่าไม่ต้องมากระทบไม่ต้องมาปะทะอะไรกันมากนะผมทะเลาะกันแป๊บนึงเดี๋ยวสักพักนึงก็จะดีกันได้อย่างรวดเร็วนะผมเพราะคุณใช้หลักการปล่อยวางเป็นที่ตั้งนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้คนรักของคุณเอาจริงๆแล้วก็มีโมเมนต์ของความหวานความโรแมนติกมาให้คุณซะด้วยนะผมอาจจะมีการหยอดกันนะครับผมหยอดกันโรแมนติกใส่กันค่อนข้างจะดูแลบางทีมาอ้อนมาเอาใจเป็นพอสมควรเลยนะแล้วก็อย่างที่บอกทะเลาะกันกี่ทีเดี๋ยวก็จะดีกันได้อย่างรวดเร็วนะเหมือนต่างฝ่ายต่างเหมือนว่าอยากจะโฟกัสไปกับเรื่องของการทำงานหาเงินหาทองหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆมากกว่านะผมทำให้คนรักเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเสริมคุณซะมากกว่านะผมค่อนข้างจะมาเสริมคุณเอาใจคุณนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมกลับมาบ้านถึงก็มานวดไหล่ให้อะไรให้นะผมทะเลาะอะไรกันบ้างมีนะผมไม่ใช่มีไม่มีนะบางที คุณเผลอใช้อารมณ์กับคนรักหรือคนรักเผลอใช้อารมณ์ใส่คุณไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็จะกลับมาคืนดีกันได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็ในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตเลยนะผมอาจจะเป็น Wheel of Fortune แปลว่าดวงความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะ สดใสมากๆนะผมมีเกณฑ์ที่คนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่หรือเป็นคู่ทุกข์คู่ยากของคุณนะครับผมในวันที่คุณเดือดเนื้อร้อนใจในวันที่คุณมีปัญหาทั้งการงานการเงินคุณก็จะพบว่าเขาก็พร้อมที่ยืนเคียงข้างคุณเขาก็ไม่จากคุณไปไหนแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยในเดือนนี้นะครับว่าเขาจะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดแน่ๆนะผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้เกณฑ์ความรักจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งอะไรกันบ้างแต่ก็จะคืนดีกันได้อย่างรวดเร็วแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนรักของคุณหรือคู่ของคุณในตอนนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณตามหามานานและเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดแน่นอนในชีวิตนี้สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผม เดี๋ยวมาดูไพ่ประกบกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าดวงความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผม อย่างเดียวเลยนะผมที่ชาวราศีเมถุนจะต้องระวังเรื่องปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะผมอารมณ์นะครับผมเพราะอย่างที่บอกว่ามันมีปัญหากระทบชิ่งมาในเรื่องการงานการเงินบางทีก็หงุดหงิดบ้างงองแงงบ้างดื้อใส่กันบ้างไม่ยอมกันบ้างก็ตามนะผมแต่สุดท้ายแล้วคุณจะเป็นข่าวดีของกันและกันนะครับผมคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในการที่จะมีเขามาอยู่เคียงข้างนะผมถึงแม้บางวันจะมีการงองแงงกันบ้างดื้อใส่กันบ้างไม่ยอมกันบ้างแต่ว่าเรื่องการนอกใจจะไม่มีเลยนะครับผมสำหรับคนและคนรักของคุณนะครับผมคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณสบายใจนะถึงแม้ในบางวันเนี่ยมันจะหงุดหงิดบ้างจากการทะเลาะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะชาวราศีเมถุนจะทะเลาะกันกับคนรักเนี่ยด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเท่านั้นเลยนะผมด้วยเรื่องแบบว่าเล็กๆน้อยๆดื้อใส่กันไม่ยอมกันเรื่องแบบไร้สาระนะผมเรื่องมีสาระเนี่ยไม่ค่อยจะมีทะเลาะกันสักเท่าไหร่นะผมสำหรับชาวราศีเมถุนแต่การทะเลาะกันแค่ไหนก็อย่างที่บอกนะคุณจะกลับมาคืนดีกันได้อย่างรวดเร็วนะผมและคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาคนนี้จะเป็นคนที่คุณรอคอยมาอย่างยาวนานและเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดแน่นอนนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ดวงความรักจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนเดี๋ยวไว้อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมเลยดีกว่านะถึงแม้จะมีการทะเลาะกันบ้างเรื่องจุกจิกแต่ก็ลิ้นกับฟันนะครับผมไม่ได้ทำให้คุณลุกลามใหญ่โตอะไรเดี๋ยวมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมดวงความรักของคนโสดในช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ยคุณมีท่าทีของการที่ค่อนข้างจะปลงแล้วผมค่อนข้างจะปลงแต่บางทีก็แอบเหงาอยู่ในใจนะผมแอบเหงาอยากมีใครสักคนเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็ไม่รู้เป็นอะไรนะผมในช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ยจะมีลักษณะที่คุณคุยได้นะคุณอะไรได้แต่คุณเหมือนกับแบบจะมีท่าทีที่อยากจะเฟดตัวเองมากกว่านะผมเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ยอย่างที่ดูการงานการเงินให้นะครับว่าค่อนข้างจะมีปัญหานะทำให้คุณแบบว่าเหมือนอยากจะตัดกับเรื่องของความรักไปก่อนนะผมอยากจะปล่อยวางไปก่อนยอมเหงาอยู่คนเดียวไปสักพักหนึ่งก่อนนะผมแต่ดวงความรักของคุณจะค่อยๆเปิดขึ้นนะครับผมคุณจะค่อยๆเปิดตัวเองจะค่อยๆแบบลองคุยกับใครดูซิลองเปิดใจให้ใครดูในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะผมแล้วก็จะมีคนที่ค่อนข้างจะเป็น หนุ่มค่อนข้างจะโรแมนติกนะผมค่อนข้างจะรูปร่างหน้าตาดีมีคำพูดหวานๆเข้ามานะผมเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับผมและจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้ไม่ค่อยจะธรรมดาสักเท่าไหร่นะอาจจะมีหนุ่มหรือมีสาวนะที่ค่อนข้างจะดูอายุน้อยนะผมอาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะผมแต่อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดูหน้าเด็กมากๆนะผมดูบุคลิกภายนอกเขาจะดูเป็นเด็กเลยนะจะเป็นคนที่จะเป็นเด็กที่โรแมนติกนะผมจะเป็นเด็กที่โรแมนติกแล้วก็มีคำพูดหวานๆมาหยอดให้คุณอยู่เสมอๆนะผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมและก็ความรักของชาวโสดที่เกิดในราศีเมถุนจะไปกันได้อย่างรวดเร็วมากนะผมจะไปกันได้อย่างรวดเร็วมากแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคนคนนี้ไม่ธรรมดานะผมคุณจะมีความรู้สึกคุ้นเคยกับเขาอย่างแปลกประหลาดนะผมแล้วก็เป็นไปได้นะผมว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งมาเป็นหนึ่งในคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตก็เป็นไปได้เพราะคุณจะรู้สึกคลิกไปหมดนะครับผมคุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณรอคอยมาอย่างยาวนานนะผมจะเป็นข่าวดีในชีวิตของคุณนะครับผมแต่อย่างที่บอกนะว่าเขาคนนี้ก็มีข้อเสียเช่นกันนะเขาจะดูเป็นเด็กมากเกินไปหน่อยในบางครั้งก็แอบมีความดื้อมีความรั้นมีความเอาแต่ใจมีความใจร้อนมากพอสมควรเช่นกันนะผมอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็ดูเป็นเด็กมากอะพูดง่ายๆผมดูเป็นเด็กดูมีความกระตือรือร้นดูเป็นคนที่ไม่ค่อยจะยอมคนสักเท่าไหร่นะผมอาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีของเขาเนี่ยเวลาที่เขามากอดมาอ้อนมาเอาใจคุณเนี่ยคุณก็จะแบบน่ารักอะไรเช่นนี้นะผมแต่วันไหนที่เขาจะดื้อใส่คุณวันไหนที่เขาจะมีความใจร้อนเขาก็จะดูแบบว่าเป็นคนแบบ จะเอาอะไรอยากได้อะไรก็ต้องเอาให้ได้เช่นกันนะครับผมอาจจะคนคนนี้จะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตหรืออาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณก็เป็นไปได้นะผมสำหรับชาวโสดที่เกิดในราศีเมถุนนะครับผมมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่นะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเป็น ผู้ชายเนี่ยก็จะออกเป็นแนวแบบว่าดูบุคลิกภายนอกเขาจะดูเป็นเด็กนะครับผมมีความดื้อมีความออดอ้อนแล้วก็เป็นคนที่ใจร้อนมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะผมถ้าเป็นผู้หญิงก็เช่นกันนะผมจะดูแบบว่ารูปร่างหน้าตาดีดูงองแงงแต่ก็มีความเอาแต่ใจมากพอสมควรเช่นกันนะครับผมจะมาสร้างความปั่นป่วนให้กับชีวิตคุณแน่นอนนะอาจจะเป็นคนที่ถูกอกถูกใจคุณมากๆคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผม แล้วสำหรับวันนี้นะผมก็จบคำทำนายของชาวราศีเมถุนเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ